สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์นะครับในช่วงของเดือน พฤศจิกายนเป็นครึ่งหลังนะครับในช่วงผลประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดีมาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างเนาะ ช่องนี้ยังไม่ค่อยอัปเดตนะครับแต่ทีนี้จะมาอัปเดตมากขึ้นแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นยุ่งกับช่องหลักของ Hora b นะครับตอนนี้ก็แตกขยายสาขาออกมาก็จะทำเอา horasat ไทยมาลงด้วยแล้วก็จะทำไพ่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับเพิ่มเติมเป็นการตัดสินใจอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็จะทำเป็น guideline ให้กับตัวคุณแบบสั้นๆไม่ยาวมากนะครับในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานของตัวคุณนะครับไพ่ใบแรก Four of Pentacles Nine of Swords นะครับ Tower โอเคมีไพ่ Six of Wands เนาะ แล้วก็เป็นไพ่ แปดดาบเนาะอืมคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการงานนะครับสำหรับเดือนนี้สำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับทีนี้เรามาเปิดไพ่สำหรับการเงินกันบ้างเนาะไม่ต้องตกใจนะครับถ้ามีไพ่พลังงานด้านลายออกมาเนาะเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นการดึงดูดของพลังงานที่ตัวคุณเองนะครับหรือคนอื่นที่มาดูมันอาจจะสะท้อนออกมาตามไพ่ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราขอไพ่ในเรื่องของการ เงินสำหรับชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กันบ้างนะครับการเงินไพ่ใบแรกได้สองไม้ คิงถือไม้นะครับ โอ้สิบถ้วยเลยนะครับ มีไพ่ห้ามดาบไพ่ใบสุดท้ายได้เด็กถือไม้โอเคการเงินกับ มีผลค่อนข้างดีนะอืมแต่ว่าในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ ทีนี้เรามาแตกรายละเอียดกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเนาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงไพ่แบบ general reading นะครับการอ่านให้แบบภาพพื้นรวมไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคล ก็อะไรที่แม่นอะไรที่ตรงก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ของดวงของคุณได้เลยแต่อะไรที่ไม่ใช่ไม่ตรงไม่อินนะครับทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องจำใส่ใจนำแต่พลังงานด้านบวกของไพ่ไปปรับประยุกต์ใช้ของดวงของคุณนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเนาะ และถ้าเกิดต้องการตัดสินใจแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเพราะเป็นดวงของคุณคนเดียวเท่านั้นนะครับจะได้เป็นการตัดสินใจที่แม่นยำกว่านี้นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าอิทธิพลของไพ่จะเป็นเช่นไรในช่วงของครึ่งหลังนะครับอิทธิพลของการงานของตัวคุณนะครับเกิดไพ่ The Tower เกิดขึ้น มันเกิดไพ่อะไรกันเนี่ยนะครับ Tower เนี่ยมาบ่งบอกว่าตัวคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาทำให้ตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เปลี่ยนงาน ไพ่ใบนี้แปลว่าไพ่ของการเปลี่ยนงานก็ได้นะครับ ไพ่ของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกับบุคคลอื่นก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะสร้างอิทธิพลของในเรื่องของความกดดัน ความเครียดให้กับตัวคุณบ้าง เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมืดแปดด้านนะ หรือรู้สึกเหมือนกับว่า ทำอะไรไม่ถูก อืม ประมาณนี้ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับปัญหาอุปสรรคที่คุณกำลังเจอ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะมันมีไพ่ Six of Wands มา แปลว่ายังไงคุณก็มีโอกาสชนะ คุณมีโอกาสที่จะเจอทางออก เพียงแต่บางทีแล้วคุณอาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจ เนื่องจากอิทธิพลของไพ่ Tower คือไพ่ของการที่ตัวคุณเองนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด มันหมายถึงว่าคุณอาจจะอยากเปลี่ยนงานเองก็ได้ แต่ถ้าคุณทำอะไรผิดต้องระมัดระวังอย่างมากเลย เพราะคุณอาจจะตกจากตำแหน่ง ตรงที่ว่าคุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนกับบางทีคุณไปทำอะไรผิดไว้ในองค์กรน่ะ แล้วคุณก็ต้องมาชดใช้นะครับ ประมาณนี้ หรือพูดง่ายก็คือ ถูกไล่ออก ก็ได้เช่นกัน ถูกเชิญออกก็ได้เช่นกัน เพราะว่าไพ่ The Tower แปลว่าไพ่ของการต้องตกจากตำแหน่งก็คือต้องถูกไล่ออกประมาณนี้นะ หรือถูกให้ออกก็ได้เช่นกัน ถ้าเราทำผิด แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ผิด มันแปลว่าเราอยากออกเองนะครับ เพราะความอึดอัดใจ ความวิตกความกังวล มันมีสองรูปแบบอย่างที่บอกแหละ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันก็เป็นในสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้เองต่างหากก็ได้ เพราะตอนนี้รู้สึกเหมือนมันอิ่มตัว มันรู้สึกเหมือนเราไม่รู้จะไปทางไหนดีอ่ะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าศักยภาพของเราทำทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้ว อยู่มานานแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบทำอะไรแล้วรู้ทุกอย่างกับในเรื่ององค์กรหมดแล้วอะนะ จากไพ่แปดดาบมันเลยทำให้รู้สึกว่าเราอาจจะวิตกกังวลกับความรู้สึกที่จะต้องอยู่ตรงนี้ หรืออยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกมันเติบโตแต่มันน้อยนะครับ เพราะว่าไพ่ Four of Pentacles มาบอกว่าบางทีคุณก็เหมือนกับกอดรัดหรือทนอยู่กับบริษัทนี้หรือการทำงานครั้งนี้มานานแล้ว มันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณรู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วกับสิ่งที่เรามีอยู่ เราเลยอยากจะจบปัญหา อยากจะออกจากตรงนี้ไปได้ไป เราเลยอยากจะออกจากตรงนี้ไปเพื่อที่จะไปเริ่มต้นที่อื่นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ อืม เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่ามันถึงขีดสุดที่เราจะทนอยู่ หรือ มันถึงขีดสุดที่เราจะคงอยู่ตรงนี้ได้อีกแล้วนะครับ มันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณนะมีความกระวนกระวายกับการคิด สุดท้ายคุณก็ตัดสินใจที่อยากจะออกไปสำหรับบางคนที่ไม่ได้มีปัญหากับในเรื่องของการทำทานบนหรือว่าการถูกเชิญออกอะไรใดๆ มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเราเลือกที่จะออกไปเองนะครับ แต่การที่คุณอยากจะออกไปในที่นี้อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะอืมมันต้องเป็นการตัดสินใจที่หมายถึงว่าคิดมาดีแล้ว ตรึกตรองมาดีแล้ว ไตร่ตรองมาดีแล้ว เพราะว่างานช่วงเนี้ย ถ้าคุณจะมาเปลี่ยนงานช่วงเดือนพฤศจิกายนในครึ่งหลังเนี่ย มันเหลืออีกแค่เดือนเดียวนะ คุณอาจจะ อาจจะมีการขาดโบนัสแบบโบนัสไม่เต็มที่หรืออะไร หรือขาดสวัสดิการสิ่งอื่นๆ หรือแม้กระทั่งการไปหาที่ใหม่มันก็ลำบากนะ ถ้าเรายังอยู่ได้ก็อยู่ต่อ แต่ถ้ามันอยู่ไม่ได้จริงๆ เหมือนที่ไพ่บอกเนี่ย มันต้องพังเลย หรือจะต้องมีปัญหามากกว่านี้ คุณก็ออกก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ถ้าเราทนอยู่ไม่ได้แล้ว ก็แปลว่าออกเลยดีกว่า เพราะมันอึดอัดมาก แล้วก็ไม่รู้สึก เอ่อ ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนดี เราก็มีอารมณ์หงุดหงิดนะครับ ทำงานก็ไม่เป็นอันทำงาน เพราะเรารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกเหมือนตะกิดตะขวางใจนะครับ หรือเบื่อกับคนในที่ทำงาน บางทีเราอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน รู้สึกเหมือนทำอะไรก็ค่อนข้างขัดหูขัดตาไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีคนที่อาจจะมีคู่กรณีอยู่ที่ทำงาน มันทำให้อึดอัดและไม่อยากจะอยู่ต่อแล้ว รู้สึกว่าทำอะไรก็แบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักทีเลย ประมาณนี้ เลยอยากจะจบปัญหาตรงนี้ไปก็ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดคุณทนมากๆ มันก็ต้องระเบิดออกในวันยังค่ำ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรายังไม่มี เรายังไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นปัญหาร้ายแรงมากเนี่ย คุณออกได้นะครับ คุณเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะว่าไพ่ Six of Six of Swords เนี่ย เอ่อ Six of Wands เนี่ย มาบอกว่าคุณสามารถที่จะไปเติบโตไปดีในที่อื่นได้ หรือสามารถที่จะปรับทิศทางในเรื่องของการงานที่จะประสบความสำเร็จในที่อื่นได้ ดังนั้นถ้าคุณคิดดีแล้วคุณก็ออกนะครับ แล้วก็ออกแบบดีๆ ไม่ต้องไปแบบมีปัญหาหรือมีอะไรทั้งนั้นกับในเรื่องขององค์กรเก่า เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นชะงักติดหลังคุณไปตลอดก็ได้ในการทำงาน มันอาจจะทำให้ตัวคุณเสียประวัติก็ได้ ดังนั้นเนี่ยออกด้วยเหตุผลที่ดี ดีกว่าการที่เราจะต้องแตกหักกับใคร แล้วเพื่อที่จะออกไปก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าอึดอัดเกินกว่าที่จะอยู่ ก็ควรที่จะ จบปัญหาแล้วไปอย่างสง่าผ่าเผยก็ได้นะครับเนาะ ประมาณนี้ ก็ ก็ไม่อยากจะอธิบายอะไรมาก ถ้าคุณไม่อยากอยู่ก็ ก็ออกดีกว่า เพราะว่าบางทีแล้วการที่คุณอดทนอยู่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด และทำงานอะไรไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่คุณหวัง หรือสิ่งที่คุณนั้นปรารถนา หรือมันขัดทางกับสิ่งที่คุณจะทำ หรือว่ามีคนมา ทำให้คุณอารมณ์เสียอยู่เสมอๆแล้วก็บรรยากาศร่วมงานก็ไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผมยังคิดว่าถ้าเกิดคุณอยากออกไปได้มันก็ยังมีแนวทางเพราะว่าไพ่ขึ้นหกไม้แปลว่ายังไงคุณออกไปมันก็มีหนทางที่ดีต่อที่จะทำให้ตัวคุณนั้นได้บริษัทที่ดีหรือได้การทำงานอื่นที่ดีกว่าที่ตรงนี้ก็ได้จากไพ่หกไม้นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ ถ้าเกิดใครที่ยังอดทนอยู่ก็ต้องระมัดระวังนะต้องอดทนให้มากเพราะว่ามันจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกับบุคคลอื่นถ้าคุณยังที่จะเลือกที่จะยังอยู่ที่เดิมนะครับคุณสามารถเคลียร์ปัญหาได้แต่คุณต้องใจเย็นนะอืมเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะยังมืดแปดด้านอยู่เหมือนกันถ้าคุณยังไม่อยากออกคุณก็อาจจะต้องเอ่อใช้เวลาแต่ในที่สุดคุณจะเคลียร์ปัญหาได้จากไพ่หกไม้นั่นเองนะครับ ก็เอาสั้นๆแล้วกันเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินสำหรับชาวสิงห์นะครับลัคนาสิงห์เนี่ยการเงินนั้นอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินที่ดีนะมีไพ่สิบถ้วยแปลว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนามันอาจจะทำตามเป้าได้นะครับถ้าสมมติมันเป็นในลักษณะของการที่ลงทุนนะครับหรือว่าในเรื่องของการค้าขายการลงทุนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการได้ยอดได้เป้าเนี่ย ถึงสิบถ้วยเลยนะครับหรือบางทีเราอาจจะสมมติว่าเราอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับการดีลงานการทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการที่ เดินทางแบบนี้นะครับหรือติดต่อซื้อขายค้าขายต่างๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากนะครับแล้วทำให้ตัวคุณมียอดค่อนข้างดีเลยนะจากสิบถ้วยเลยทีเดียวนะแสดงว่าการเงินเนี่ยดีมากๆเลยสิ่งที่คุณหวังไว้มันจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาในสิ่งที่มันแบบสิ่งที่ดีต่อใจก็คือสิบถ้วยนั่นเองสมมติว่าคุณหวังว่าคาดเป้าว่าจะได้แบบนี้แบบนี้นะครับคุณก็จะได้รับในสิ่งที่มันเป็นแบบนี้แหละก็คือสิบถ้วยนั่นเองทำให้การเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าเกณฑ์ตามที่คุณนั้นปรารถนานั่นเองนะครับ แต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินอาจจะมีการช็อตบ้างหรืออาจจะต้องระมัดระวังกับการลงทุนเพราะบางทีแล้ว คุณมั่นใจเกินไปกับการลงทุนเนี่ยบางทีเราอาจจะมีแนวโน้มที่ได้รับผลตอบแทนที่ดีก็จริงแต่บางทีอาจจะมีการขาดสภาพคล่องไปในบางครั้งเพราะว่าอย่าเชื่อใจอย่าเชื่อในเศรษฐกิจแบบเนี้ยมากจนเกินไปเพราะตอนนี้เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราอย่าทำอะไรเกินตัวอย่ามั่นใจกับสิ่งที่เราลงทุนมากจนเกินไปไม่งั้นคุณอาจจะขาดสภาพคล่องอย่างน้อยก็คือขาดสภาพคล่องอย่างมากอาจจะขาดทุนได้นะครับถึงแม้มันอาจจะดีต่อใจในช่วงแรกแต่ช่วงหลังๆไปอาจจะเป็นช่วงเดือน ธันวาคมมันอาจจะมีการปรับตัวเป็นการ ขาดทุนก็ได้นะเออประมาณนี้นะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะแล้วอย่าให้ใครยืมเงินนะเพราะไม่งั้นคุณต้องทวงหนักมากนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ เอ่อ เขาอาจจะไม่ได้ คืนเงินคุณแบบรวดเร็วนะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนไพ่ไม้เนี่ยขึ้นมาถึงสามใบนะ แปลว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการหารายได้เนี่ยค่อนข้างดี แต่คุณต้องระมัดระวัง เหมือนกัน เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ไม้มาสามใบแปลว่าอย่าใจร้อนนะ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์จนเกินไปเนาะ การเติบโตในเรื่องของธุรกิจ การบริหารการจัดการเนี่ย ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างดี เพราะอิทธิพลของไพ่คิงถือไม้หมายถึงการบริหารการจัดการที่ดีกับในเรื่องของเอ่อกระบวนการการทำเงินเกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยดีมากนะครับ แต่ว่าบางทีแล้ว การลงทุนการ ลงทุนมากจนเกินไป เพราะว่าสามใบเนี้ยแปลว่าบางทีเราอาจจะมีเงินเข้ามานะครับ หรือทำเป้าทำยอดได้ดี แต่บางทีแล้วเรานำเงินกลับไปเวทใหม่เนี่ย บางทีมันอาจจะขาดสภาพคล่องอย่างที่บอกไป ก็ต้องระมัดระวังค่อยๆประคองไปเด็กถือไม้นะครับ เราต้องประคองธุรกิจประคองการเงินเราไปอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะตอนนี้อาจจะได้รับผลตอบแทนที่ เหมือนกับดี happy นะครับ บริหารจัดการได้แหละตอนนี้ แต่บางทีเราก็ต้องกะเกณฑ์กันในระยะยาวนะ จากไพ่สองไม้คือความมั่นคงของคุณมีอยู่แล้ว ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงเป้า happy ดี การเงินค่อนข้างโอเคนะ แต่บางทีสองไม้ก็ต้องดูในระยะยาว ดูกระแสโลกบ้างนะครับ เราต้องติดต่อสอบ เหมือนกับติดต่อสอบถามดูแลในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของการเงินดีๆ บางทีแล้วเราก็ต้องลงทุนในระยะยาว เพราะถ้าเกิดเราโฟกัสแค่สั้นๆ เราก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีแหละช่วงสั้น แต่ช่วงยาวบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบสภาพคล่องแบบนี้ตลอดไปก็ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวสิงห์กันบ้างนะครับ อิทธิพลโชคลาภของชาวสิงห์นะครับ ขอไพ่ให้กับชาวสิงห์ด้วยนะ ขอโชคลาภให้กับชาวสิงห์นะครับ จะจับแค่สามใบนะ เด็กถือเหรียญมาอีกแล้ว สองเหรียญมาอีกนะครับ แล้วก็ไพ่ สิบไม้ โอเค แสดงว่าการลงทุนต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ เอ่อ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกว่าบางทีแล้วสิ่งที่คุณได้อาจจะได้ มีโอกาสถูกรางวัลอยู่นะ แต่ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ เลขท้ายสองตัว สามตัวประมาณนี้ เพราะว่าเด็กถือเหรียญแปลว่าได้รับเอ่อในเรื่องของการแบบ return ในเรื่องของการเงินได้นะ แต่ก็น้อยนิดนึงกับลาภลอยนะครับ บางทีแล้วอาจจะต้อง reinvest ใหม่นะครับ สมมติว่าถ้าเกิดใครลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ทางการเงินนะครับ บางทีพอร์ตเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยหน่อยกับการที่ต้องหาเงินมาเติมนะครับ เพราะว่าเราต้องพยายามเวทเงินเข้าไปอีกนะครับ กับการเงินเพื่อที่จะให้การเงินนั้นเติบโตมั่นคงที่ดีสำหรับการลงทุนในเรื่องของการเงินคริปโตนะครับ ในเรื่องของเอ่ออสังหา ในเรื่องของ อะไรล่ะหุ้นกองทุนต่างๆเนี่ยต้องพยายามหมุนเวียนการเงินนิดนึงนะแต่โชคลาภเนี่ยอาจจะมีโอกาสของการถูกรางวัลได้นะครับประมาณนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกแบบรางวัลที่คุณนั้นปรารถนาแบบรางวัลใหญ่อาจจะไม่เชิงขนาดนั้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องซื้อเลขกลับด้วยนะครับเพราะมันมีไพ่สองเหรียญแปลว่าเราอาจจะต้องกลับหน้ากลับหลังบ้างเหมือนกันนะ อย่าซื้อแบบตรงๆนะครับก็ซื้อแบบกลับไปกลับมาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะมีแนวโน้มของการถูกแต่เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆไม่ได้ใหญ่โตมากเกินไปก็ไม่ต้องเสี่ยงมากนะครับเอาเล็กๆน้อยๆเนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ